Health Tip ที่ 5 ข้อเสียขนมปังทำร่างพังไม่รู้ตัว ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าขนมปังเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารหลักของคนทั่วโลกมาหลายศตวรรษแล้ว แต่ประโยชน์ต่อสุขภาพของขนมปังเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันมากในปัจจุบัน โดยขณะที่ขนมปังเนี่ยอาจเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุลสำหรับบางคนเนี่ยแต่ก็อาจมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพในแง่ลบสำหรับบางคนด้วยเช่นกัน วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงข้อเสียของขนมปังที่อาจเกิดขึ้นจากการบริโภคกันนะครับ ว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมยังไงสำหรับข้อเสียของขนมปังที่ท่านทานเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลอ่อนไหวต่อการแพ้กลูเตนก็คือทำให้ค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยสูงมีความหนาแน่นของสารอาหารต่ำเนี่ย ก็ทำให้ระบบทางเดินอาหารได้รับผลกระทบจากการได้รับสารกันบูดแล้วก็สารเติมแต่งที่ใส่ลงไป ก็มีผลทำให้น้ำหนักเพิ่มแล้วก็มีโรคอ้วนตามมาได้ครับ พูดง่ายๆก็คือขนมปังเนี่ยอาจเป็นอาหารที่สะดวกแล้วก็น่ากินก็จริง แต่ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนบางคนได้ โดยเฉพาะเมื่อเรากินมากเกินไป หรือรับประทานในรูปแบบบางอย่าง ดังนั้นการที่เราบริโภคขนมปังในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็เลือกชนิดขนมปังเนี่ยอย่างระวังเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การกินขนมปังเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพได้ หรือถ้าเกิดเรามีข้อกังวลด้านสุขภาพ หรือข้อจำกัดของด้านการทานอาหารเฉพาะเนี่ยก็สามารถปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ด้านสุขภาพหรือนักโภชนาการเพื่อกำหนดวิธีที่ดีที่สุดในการกินขนมปังในอาหารของคุณเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยก็ย่อมส่งผลดีที่สุดต่อสุขภาพของคุณครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูครับ